วันนี้เป็นวันที่ 31 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 เราก็มาทำบุญตอนเช้า เรียกว่าทำบุญตักบาตร ส่งท้ายปีเก่า เพื่อจะต้อนรับปีใหม่ ในวันพรุ่งนี้ เราก็ได้ปฏิบัติมาเป็น เวลานานนะตั้งแต่เริ่มปฏิบัติมา ถ้าจะนับปีนี้ก็เหลือแค่ วันนี้วันสุดท้ายก็สิ้นปี เราก็มาทบทวนว่าการปฏิบัติของเรามัน พัฒนาขึ้น หรือลดลง ถ้าพัฒนาขึ้นพัฒนา มากขนาดไหน เราก็คิดทบทวนแล้วก็ หาวิธี ให้มันเจริญขึ้น ตัดส่วนเกินเจริญส่วนพอดีเข้าไป แต่การปฏิบัติธรรม ถ้าจะให้เร็วนะ ต้องทวนกระแสกิเลส การปฏิบัติธรรมต้องไม่ตามใจกิเลส ต้องทวนกระแสกิเลส ทุกวันนี้ที่มันช้าเพราะเราไปตามใจกิเลส คือพอตามใจกิเลสนะ กิเลสมันก็มีกำลังมันก็เป็นการเพิ่มกิเลสเข้าไป ตามใจกิเลสยังไง อย่างเช่นราคะเกิดขึ้นโทสะเกิดขึ้นโมหะเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ทวนกระแสมันเราไปตามมัน อย่างเช่นราคะ ความเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะพวกนั้น พอเราไปสนองมันมากๆราคะมันจะเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่ากามราคะนุสัย มันจะเพิ่มในใจเรานั่นแหละ การตามใจกิเลสก็คือการขนเอากิเลส เข้าสู่ใจให้มันมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนเคยกินเคยเที่ยวเนี่ย ถ้าวันไหนมันจะกินจะเที่ยวก็ไปไม่เคยห้ามมันนะไปตามใจตลอด แต่มันเลิกงานเคยไปเข้าร้านอาหารทุกวันทุกวัน พอมีกำลังขึ้นมาเนี่ย วันไหนเลิกงานแล้วไม่ได้ไปนั่งร้านอาหารมันอยู่ไม่ได้นะกิเลสมันจะลากไป กิเลสตัวอื่นก็เหมือนกันเช่นความขี้เกียจ ความเกียจค้าน เราเล่นๆนอนๆเล่นๆนอนๆไป มันมีกำลังนะมันก็จะชวนให้เรานอนเล่นไปกันนะ ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีปีนี้ก็จะผ่านไปอีกมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เราลองคิดทบทวนดูนะ ถ้าเราไม่ทวนกระแสเนี่ย ปีนี้ก็หมดไปปีหนึ่งแล้วปีหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิม ถ้าเป็นเหมือนเดิมยังดีสิมันจะแย่กว่าเดิม ถ้าตามใจกิเลสมันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะมันแย่กว่าเดิมคือมันกิเลสมันมีกำลังมาก เราสังเกตอย่างเช่นถ้าราคะมันเกิด อย่างเช่นเรากินข้าวลองดูที่เช้าเนี่ย ถ้ามันกินอร่อยอร่อยนะยิ่งกินเร็วเข้าเร็วเข้า สนองมันเข้าไปอ่ะ วันต่อไปมันจะหิวมากขึ้น กินเร็วขึ้นกระหายมากขึ้น มุมมามมากขึ้น แต่เรากินข้าวมีสตินะ มันยินดีในรสก็รู้สึก หยุดดูมัน ค่อยๆบริโภคไป ความหิวกระหายในอาหารในวันต่อไปจะไม่ค่อยมีนะ ความ กินแบบ ละโมบโลภมากก็จะไม่มีมันจะเบาบางลงไป ถ้าเราทวนกระแสกิเลสนะกิเลสมันจะบางลงไปเบาไปเบาไป ในสุดเมื่อเบาบางไปเราก็ทำสมาธิเจริญปัญญาไปก็หมดไปได้ โทสะเหมือนกัน ถ้ามันโกรธขึ้นมามันไม่ชอบใจขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปตามมันนะ ไปทำร้ายเขา หรือไปด่าเขาก็ตามเรียกว่าตามใจโทสะเนี่ย วันต่อๆไปมันจะทำร้ายได้ไวขึ้นจะด่าได้ไวขึ้น จะโกรธได้ไวขึ้น และรุนแรงมากขึ้นจนฆ่าเขาได้เลย เพราะทุกครั้งที่เรา ตามใจอย่างเช่นเกิดโทสะแล้วตามใจ เราไปพูดร้ายก็ดีไปทำร้ายก็ดีนั่นเป็นการตามใจกิเลสมันจะฝังเข้าไปในใจ จากโทสะมีน้อยจะมีมาก เพราะเรากิเลสมีกำลังวันต่อไปจะโกรธได้เร็วขึ้นและแรงขึ้น การตามใจกิเลสมันจะเป็นการ ขนเอากิเลสเข้าไปในใจ ขนเอาข้าศึกเข้าไปในใจเรา โมหะก็เหมือนกันนะความหลงความฟุ้งซ่านนะ ถ้าเราตามใจมันมาก เที่ยวมากเล่นมากเล่นมือถือมากเล่นไลน์มากคุกคีคนมาก เป็นชีวิตประจำวันเนี่ย มันมีกำลังเวลาเป็นนั่งสมาธิเนี่ย กำลังความฟุ้งซ่านมันแรงเอาไม่อยู่หรอก ฟุ้งกระจาย ไปเดินจงกรมก็เอาไม่อยู่ นะครับเพราะเราตามใจมันมากจนมันมีกำลัง อย่างเช่นความฟุ้งซ่านแต่เราไม่ตามใจมันมาก พูดเฉพาะ ที่มีประโยชน์ หรือว่า ผู้คีเท่าที่จำเป็น อาจมีสติรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ ถ้าอย่างนี้เนี่ย แล้วเราทวนกระแสมัน เวลาเราไปปฏิบัติ ไปนั่งไปเดินไปนั่งสมาธิเดินจงกรม อาการฟุ้งจะน้อยนะ ว่าเรา ไม่ได้ตามใจมัน เป็นว่าถ้าเราตามใจกิเลสเนี่ย มันจะเพิ่มเข้าไปในใจเรา มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ตามนะเรารู้ทันนะมันก็จะดับ ขณะที่มันดับไปแล้วไม่ตามใจเราจะได้ความเคยชินใหม่นะ เราได้อุเบกขาขึ้นมาความเราอุเบกขาบารมีขึ้นมา สติก็จะ เกิดทีขึ้นทุกครั้งที่เราไม่ตามใจสมาธิก็จะเกิดปัญญาก็จะเกิด ถ้าเราไม่ตามใจมันนะเรารู้ทันมันมันดับไปดับไปนะเป็นการสั่งสมสติสมาธิปัญญา ในที่สุดสตินี่ก็จะถูกสั่งสมนะมีกำลังขึ้นมา จะมีน้อยมีมากสติมีกำลัง สมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังในที่สุด เมื่อมีกำลังเหนือกิเลส กิเลสก็จะ ไม่ค่อยมีบทบาทเรียกว่า ไม่ค่อย ทำให้เราวุ่นวายเพราะว่าสติมีกำลังสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังเนี่ย อะไรเกิดขึ้นสติรู้ทันมันตัดขาดไปเลยสติรู้ทันตัดขาดไปเลย อะไรยุกยิกขึ้นมาสติรู้ทันก็ตัดขาดไปเลย นี่เรากำลังของกุศลมันแรง ตอนแรกอ่ะกำลังของอกุศลมันแรง ราคะโทสะโมหะมานี่ เรามอบกายถวายชีวิตมันเลยอ่ะตามมันหมด แพ้มันหมด แต่พอสติมีกำลังสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังเนี่ยกิเลสพวกนั้นมันก็ไม่มีกำลังเหมือนกันนะ สมมติความโกรธเนี่ยอะไรกระทบมันจะโกรธเนี่ย พอเริ่มโกรธรู้ทันก็ตัดไปละตัดไปละตัดไปแล้วเนี่ย มันเลยไม่สามารถที่จะ มีบทบาทในใจเราได้การทวนกระแสกิเลสจึงสำคัญ เราทวนมันแล้ว มันจะไม่ได้พอกพูนเข้าไป เมื่อไม่กิเลสไม่พอกพูนเข้าไปแต่สติ มันจะพอกพูนขึ้นสมาธิพอกพูนขึ้นปัญญาพอกพูนขึ้น นอกจากจะไม่เพิ่มเข้าไปแล้วเรายังได้กุศลอีก ให้เราฟังพอเข้าใจแต่ว่าเวลาปฏิบัตินะ มันก็ยากนะบางคนนะ บางคนก็ง่ายแต่ไม่ถึงว่ายาก คือมันมีความเคยชินของเรามันตามใจกิเลสอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราจึงไม่เห็นว่ามันเป็นโทษอะไรเพราะตั้งแต่ตื่นเราก็ตามใจกิเลสอยู่แล้วนะ ใช่ไหม อยากเที่ยวเที่ยวอยากกินกินอยากโกรธโกรธทั้งวันเลยแล้วเลยไม่เห็นว่ามันเป็นภัย นั่นผู้ที่จะทวนกระแสกิเลสได้นะต้องรู้ว่ากิเลสเป็นกิเลส อันนี้เป็นราคะเราไม่ตามมัน อันนี้เป็นโทสะไม่ตามมันอันนี้เป็นโมหะไม่ตามมันเนี่ย ผู้ที่จะไม่ตามได้เนี่ยมันมีอะไรเป็น ตัวเตือน มีสติ เอาอย่างเช่นเราอยากจะไปกินไปเที่ยวเนี่ย สติรู้ทันแล้วไม่ตามนะ แต่คนที่ไม่สติซึ่งเรามันอยากดูหนังฟังเพลงไปเลยนะชาวโลก อย่างเช่นวัยรุ่นจะดูคอนเสิร์ตจะดูดารากับ ได้ยินข่าวก็ไปเลยไม่มีสติหรอก เนี่ยมันขาดสติ เราเกิดความโกรธขึ้นมาถ้ามีสติรู้ปุ๊บมันก็ตัดไปเลยนะ แต่ถ้าขาดสติโกรธขึ้นมาคนนู่นนะไปทำร้ายกันแล้วไปด่าก็เรียบร้อยแล้วนินทาก็เรียบร้อยแล้วไปแยกพรรคแยกพวกเล่นงานกันจน อ่วมอรไทยเรายังไม่มีสติ มันทำไม่ได้ถ้าขาดสติ โมหะเหมือนกันนะแค่มันหลงอ่ะ มันก็หลงทั้งวันเราก็นึกว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่นะ ถ้าเราจะรู้ว่ามันหลงหรือไม่หลงเราหาวิหารธรรมไว้ จะดูกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกก็ได้หรือจะท่องพุทโธพอลมหายใจเราทั้งวันไว้ก็ได้ เราเห็นว่ามันหลงทั้งวันนั่นแหละมันจะหนีทั้งวัน ในวันสุดท้ายวันที่31 ธันวาคมวันสุดท้ายเนี่ย เราทวนดูว่าที่เราช้าปฏิบัติธรรม มันไม่ค่อยพัฒนาเพราะว่าเราไปเผลอตามใจกิเลส นึกว่าเป็นเรื่องไม่มีโทษ พอตามใจมันมากมันได้กำลังเดี๋ยวเราก็สติสมาธิปัญญาเราก็ถอยไปเลย หมดเรี่ยวแรงเรื่องกิเลสมีกำลัง เราก็ตกเป็นทาสกิเลสอยู่ แต่ถ้าเราทวนกระแสมันไม่ตามใจมัน พอรู้ทันปุ๊บสติก็มีกำลังสมาธิก็มีกำลังปัญญาก็มีกำลัง เมื่อรู้ทันบ่อยๆไม่ตามใจนะ ทวนกระแสมัน กุศลธรรมก็จะถูกสั่งสมขึ้น ศีลก็เราจะเกิดขึ้น สติก็เกิดขึ้นสมาธิก็ขึ้นปัญญาเกิดในสุดเนี่ยกุศลมันสั่งสมบ่อยๆมีกำลัง เมื่อมีกำลังเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันก็ จะได้สมาธิ เมื่อสมาธิตั้งมั่นแล้วถึงจุดหนึ่งก็มีปัญญาก็มีโอกาสที่จะประหารกิเลสไปได้ ในวันสุดท้ายของปีเราคิดทบทวน ว่าปีนี้ผ่านมาเนี่ยเรา ตามใจกิเลสมาเนี่ยตั้งปี มันก็ได้เท่านี้แหละบางคนก็ขาดทุนกิเลสมากกว่าเดิม บางคนก็เสมอตัว บางคนก็ดีเราอยู่ในกลุ่มไหน ไอ้ขาดทุนเนี่ยมันแย่เสมอตัวเนี่ยมัน ก็ยังไม่น่าภูมิใจถ้ามันขยับขึ้นยังพอดีใจ แต่ถ้าเรายังตามใจกิเลสอยู่นะแล้วก็บอกตัวเองว่า ปีหน้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการปฏิบัติธรรมของเราอาจจะถอยหลังมากกว่านี้ เรือจะเป็นเหมือนกับปีนี้ไม่ได้ไหลเสียไปปีหนึ่ง ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเราก็ต้อง ตั้งสติเราจะไม่ตามใจกิเลส ที่มันหลอกเรามา หลอกให้ขี้เกียจก็ดีหลอกให้ไปเที่ยวก็ดีหลอกให้ไปคุยก็ดี หลอกให้เป็นหลับเป็นนอนก็ดีหรือหาอะไรทำที่ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนั่นแหละเป็นการตามใจกิเลสมันหลอกไปหมด ให้เรามีสติรู้ทันแล้วก็ตัดกระแสมัน เริ่มต้นก่อนใหม่นะพวกนี้เรียกว่าพวกนี้เริ่มทวนกระแสกิเลส จึงจะได้ประโยชน์นะวันนี้ลองไปคิดดูนะไปคิดดูว่า เราแพ้มันเสมอมันหรือชนะมันปีนี้ มันจะภูมิใจหรือว่าจะ ไม่ภูมิใจก็รู้ด้วยตนเอง สมควรเก็บเวลา